สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้มาที่อำเภอพนมไพร จังหวัด Roi Et นะครับผมวิ่งมาจากอำเภอมหาชนะชัย ก็ มหาชนะชัยเป็นจังหวัดยโสธรนะครับในส่วนของอำเภอ พนมไพรนะครับก็จะเป็นจังหวัด Roi Et นะครับคุณผู้ชมครับ ถึงแยกไฟแดงอำเภอ พนมไพรนะครับผมจะถ่ายให้ดูทางด้านนี้นะครับเป็น สถานีขนส่งนะครับศาลาที่พักผู้โดยสาร เทศบาลตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัด Roi Et นะครับเห็นมีรถ Roi Et มหาชนะชัยจอด รอผู้โดยสารอยู่นะครับอยู่ตรง บริเวณสี่แยกนี้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนอนุบาลพนมไพรนะครับคุณผู้ชมครับ รถจอดติดไฟแดงอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวให้รถไฟเขียวก่อนครับ ไปแล้วครับไฟเขียวนะครับ เข้าสู่อำเภอพนมไพรนะครับเมื่อสักครู่ถ้าเลี้ยวขวาไปจังหวัดยโสธรได้นะครับ ตอนนี้ก็ผมมุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับของอำเภอ พนมไพรจังหวัด Roi Et นะครับ โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรนะครับทางด้านซ้ายมือ อำเภอนี้ก็เจริญพอสมควรนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นโรงพยาบาลพนมไพรนะครับ ข้างหน้านะครับผมเห็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับเป็นปั๊มใหญ่เลยนะครับ ปั๊มปตทขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ มีปั๊มน้ำมันปตทนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัด Roi Et นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ อ่านี่โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนะครับซ้ายมือ วันนี้ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านมา ดูอำเภอพนมไพรนะครับมาดูบรรยากาศภายในอำเภอพนมไพร จังหวัด Roi Et นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ